ความอยากไม่ผิด แต่การไม่รู้ตัวทำให้มันกลายเป็นโซ่ ถ้ามีคำหนึ่งที่มนุษย์เข้าใจผิดมากที่สุดคำหนึ่ง คำนั้นคือคำว่า อยาก เราเติบโตมาในโลกที่บอกว่า ถ้าอยากมากพอจะสำเร็จ ถ้าไม่อยากก็ไม่ไปไหน ขณะเดียวกัน ศาสนาและคำสอนจำนวนมาก กลับทำให้เรากลัวความอยาก มองมันว่าเป็นสิ่งไม่ดี เป็นเหตุแห่งความเสื่อม แต่ความจริงอยู่ตรงกลาง และลึกกว่านั้นมาก พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่า ความอยากทั้งหมดเป็นสิ่งผิด ท่านเพียงชี้ให้เห็นว่า มีความอยากบางชนิดที่เมื่อไม่รู้เท่าทัน มันจะกลายเป็นโซ่ล่ามใจ ในพุทธศาสนา ความอยากถูกแยกออกอย่างชัดเจน แต่คนจำนวนมากไม่เคยสังเกตความต่างนี้ หนึ่งคือฉันทะ และอีกหนึ่งคือตัณหา ฉันทะคือความอยากที่มีสติ เป็นแรงขับที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่เร่งไม่บีบ ไม่หลอกตัวเอง ตัณหา คือความอยากที่เกิดจากความขาด ขาดความมั่นคง ขาดการยอมรับ ขาดความรู้ตัว วิทยาศาสตร์สมองอธิบายสิ่งนี้ได้อย่างน่าสนใจ เมื่อมนุษย์ทำสิ่งที่ให้รางวัล สมองจะหลั่งสารโดพามีน โดพามีนไม่ได้ทำให้เรามีความสุขโดยตรง แต่มันทำให้เรารู้สึกอยากได้อีก นี่คือเหตุผลว่าทำไมความสำเร็จหนึ่งครั้ง ไม่เคยทำให้ใจพอ ยิ่งได้ ยิ่งต้องการ ยิ่งสำเร็จ ยิ่งกลัวเสีย นักประสาทวิทยาพบว่า สมองไม่ได้แยกแยะ ระหว่างความอยากที่ดีต่อชีวิตกับความอยากที่ทำลายใจ มันเพียงตอบสนองต่อ แรงกระตุ้น ถ้าไม่มีสติ ความอยากทุกชนิดจะถูกขยาย จนกลายเป็นตัณหา พระพุทธเจ้าเห็นกลไกนี้ชัดเจน ท่านจึงไม่สอนให้ดับความอยากด้วยการกด แต่สอนให้รู้ทันความอยาก เมื่อเรารู้ทัน ฉันทะจะยังอยู่ แต่ตัณหาจะอ่อนแรงลง อิทธิบาทสี่คือแผนที่ที่พระพุทธเจ้าให้ไว้สำหรับการใช้ความอยากอย่างมีปัญญา ฉันทะคืออยากอย่างเข้าใจ ไม่ใช่อยากเพราะเปรียบเทียบ ไม่ใช่อยากเพราะกลัวด้อยกว่า วิริยะคือ ลงมืออย่างไม่ทรมานตัวเอง ไม่เร่งไม่ฝืน แต่สม่ำเสมอ จิตตะคือใจอยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่ฟุ้งไปหาผลลัพธ์ตลอดเวลา วิมังสาคือ ใคร่ครวญ เรียนรู้ปรับไม่ดื้อ ไม่หลอกตัวเองว่าไหว เมื่ออิทธิบาท 4. ทำงานครบ ความอยากจะไม่เผาใจ แต่จะกลายเป็นพลังเงียบๆที่พาเราไปข้างหน้า ตรงกันข้าม เมื่อความอยากขาดสติ สมองจะตกอยู่ในวงจร ทำเพื่อหนีความไม่พอใจ เราทำงานไม่ใช่เพราะรักในสิ่งที่ทำ แต่เพราะเรากลัวไม่สำเร็จ เราสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่เพราะอยากแบ่งปัน แต่เพราะกลัวความว่างเปล่า นี่คือจุดที่ชีวิตเริ่มเหนื่อย งานวิจัยด้านจิตวิทยาคลินิกพบว่า คนที่ขับเคลื่อนชีวิตด้วยแรงจูงใจ จากความกลัว จะมีระดับความเครียดสูง และมีแนวโน้มหมดไฟเร็วกว่า ซึ่งทางพุทธศาสนาเรียกสิ่งนี้ว่า ทุกข์จากตัณหา ไม่ใช่ทุกข์เพราะไม่ได้ แต่ทุกข์เพราะใจไม่เคยหยุดวิ่ง การปล่อยวางในที่นี้ จึงไม่ใช่การเลิกอยาก แต่คือการถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันกำลังอยากเพราะอะไร ถ้าอยากเพราะรักในสิ่งที่ทำ อยากเพราะเห็นคุณค่า อยากเพราะเข้าใจชีวิต ความอยากนั้นไม่ต้องกำจัดค่ะ แต่ถ้าอยากเพราะกลัว อยากเพราะเปรียบเทียบ อยากเพราะไม่ยอมรับตัวเอง ความอยากนั้นไม่ต้องต่อสู้ค่ะ แค่ต้องรู้เท่าทัน เมื่อคุณเห็นมันชัด มันจะคลายอำนาจลงเอง นี่คือการเลิกโง่ ในระดับที่ลึกขึ้น ไม่ใช่เลิกโง่เพราะรู้มาก แต่เลิกโง่เพราะไม่ถูกความอยากลากชีวิตไป และเมื่อวันหนึ่งคุณทำสิ่งต่างๆ ด้วยฉันทะมากกว่าตัณหา คุณจะพบว่าความสำเร็จยังอยู่ แต่ไม่มีความทุกข์ นี่คือความสำเร็จในความหมายที่พระพุทธเจ้าเข้าใจ และเป็นความสำเร็จที่วิทยาศาสตร์เริ่มพิสูจน์ให้มนุษย์ได้เห็น